สวัสดีครับทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมอยู่ที่หอศิลป์มชนะครับจะพาทุกคนมาร่วมชื่นชมงานนิทรรศการของเด็กๆนะครับนี่เลยงานนี้จุดประกายความหวังจุดพลังชีวิตนะครับจัดแสดงที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับบรรยากาศรอบๆหอศิลป์นะครับผู้คนก็มากันเยอะแยะเลยมีทั้งคุณครูแล้วก็มีทั้งผู้ปกครองของเด็กๆนะครับไปครับเข้าไปข้างในกันบรรยากาศข้างในเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยงานนิทรรศการจัดแสดงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับงานนี้เหมาะกับน้องๆหนูๆที่ชื่นชอบศิลปะมากเลยนะครับแล้วก็สำหรับผู้ปกครองที่สนับสนุนลูกๆในทางศิลปะนะครับแล้วก็คุณครูที่ต้องการจุดประกายความคิดของเด็กๆนะครับอยากจะให้พาเด็กๆมาชมนิทรรศการตรงนี้เลยมีประโยชน์มากๆครับเป็นงานประกวดศิลปกรรมปตทภาคเหนือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับงานที่ติดข้างในนี้ใส่กรอบเรียบร้อยนะครับก็คืองานที่ได้รับรางวัลนะครับหรือว่าเป็นผลงานดีเด่นนั่นเองมีสองผลงานในนี้นะครับของเด็กนักเรียนโรงเรียนชุมชนแม่ท่าสองยางนะครับที่ได้รับรางวัลดีเด่นนะครับเก่งมากๆเลยเดี๋ยวพาไปชมนะครับตอนนี้พาชมบรรยากาศรอบๆก่อนบอกเลยว่าผลงานที่ได้รับรางวัลเนี่ยคือสุดยอดจริงๆครับนี่เลยสวยงามมากครับใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศจริงๆครับหรือว่าชมผลงานใกล้ๆก็มาได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่สามารถมาได้นะครับก็ชมผ่านทางคลิปนี้ได้เลยครับแต่อาจจะไม่เห็นรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวทุกคนลองชมผลงานของเด็กๆบางส่วนก่อนนะครับ เป็นไงครับทุกคนครับผลงานเด็กๆมีเยอะมากพามาดูโซนข้างหลังบ้างครับนี่คือผลงานประกวดของเด็กๆเหมือนกันครับเป็นผลงานที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับแต่สวยมากก็เลยเป็นผลงานเข้าร่วมแทนครับ มีทุกระดับชั้นเลยมีทั้งประถมม.ต้นมัธยมปลายแล้วก็อาชีวะครับขอชื่นชมน้องๆทุกคนเลยที่ตัวแค่นี้ได้มีผลงานจัดแสดงนิทรรศการแล้วนะครับกิจกรรมนี้ถือว่าสนับสนุนเด็กๆในทางศิลปะดีมากๆเลยครับทำให้เด็กๆได้แสดงศักยภาพและก็ทำให้คนอื่นชื่นชมเด็กๆด้วยครับคำชื่นชมเหล่านั้นทำให้เด็กๆนั้นเก็บมาเป็นแรงผลักดันสร้างความฝันตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยครับโอ้โหบอกเลยคนเยอะมากครับในงานนี้ มาถึงนี่ครับชื่อเสียงของโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสองยางผลงานดีเด่นครับให้อ่านชื่อสักนิดนึงครับแล้วต่อด้วยภาพที่สองครับภาพนี้เลยกระซิบรักปันลือโลกนะครับไว้เป็นจุดเด่นของภาพไปเลยเด่นภูมิกับวรยุทธ์ครับเสียดายมากครับที่เด็กๆและครูผู้สอนไม่สามารถมาร่วมงานได้จริงๆเลยมีท่านรองของโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสองยางมารับแทนนะครับเลยถ่ายรูปคู่ด้วยกันไปเลยนี่แหละครับในเมื่อเด็กๆไม่สามารถมาร่วมงานได้นะครับผมก็เลยยืนถ่ายรูปกับผลงานเด็กๆไปเลยครับและนี่ก็คือสีสันของเด็กๆนะครับต่างโรงเรียนที่มีผู้ปกครองและก็คุณครูมาร่วมถ่ายรูปด้วยกันครับเวลานี้ผมก็ชื่นชมนิทรรศการของเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผลงานทุกคนสวยมากเก่งจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ